สวัสดีค่ะ พัชญ์สิตาแม่หม้ายลูก 3นะคะ ก็วันนี้ค่ะ ทุกคนล้วนมีปัญหาค่ะ อยู่ที่คุณค่ะ ว่าจะเป็นผู้แพ้หรือจะเป็นผู้ชนะค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ สู้ๆนะคะ ทุกปัญหามีทางออกค่ะ หากปัญหาเข้ามาถั่งโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปเนี่ยถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ โฟกัสในสิ่งที่ทำนะคะ ทำในสิ่งที่รักแล้วคุณจะเจอค่ะ บ๊ายบายค่ะ